จังหวัดนครพนมถือเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีความหลากหลายของกลุ่มชนอาจเป็นด้วยมีพื้นที่ติดก,กับลำน้ำโขงและประเทศเพื่อนบ้านยามีศึกสงครามชนเผ่าต่างๆจึงอพยพข้ามมาแม้จะมีความหลากหลายแต่ก็อยู่กันอย่างเกื้อกูลพึ่งพาและสามาคัคคีโดยเฉพาะการยึดถือที่12ของ14เหมือนๆกันชนกลุ่มไทยลาวจะมีมากที่สุด กระจายอยู่ทั่วไปชาวผู้ไทยอาศัยอยู่มากในอำเภอเรนูอําเภอนาแก่และอําเภอ่าพนมไทยย้ออยู่ในอําเภอท่าอุเทนสีสงครามและอําเภอนาว่าไทยแสกอยู่ที่อําเภอเมืองและอําเภอนาว่าไทยกระเลิงในอําเภอนาแก่อําเภอท่าอุเทนไทยโซ่อยู่ที่อําเภอพลสวรรค์และไทยขาอยู่ที่อําเภอท่าอุเทนและอําเภอ่าพนม ชาวไทยโซ่หรือไทยกะโซในพื้นที่จังหวัดนครพนมเป็นชาวไทยที่อยู่ในตระกูลเดียวกับไทยคาอพยพข้ามฝั่งโงมาจากแวงสุวรรณเขรตประเทศลาวเข้ามาตั้งเมืองใหม่ชื่อรามราชขึ้นตรงต่อเมืองนครพนมหรือตำบลรามราชในปัจจุบันพิธีกรรมที่ถือเป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยโซอย่างหนึ่งคือพิธีโซ่ทั้งบ้างหรือสาลา เป็นพิธีกรรมในการวงสรวงวิญญาณบรรพบุรุษโดยมีผู้ร้องผู้รำและผู้ให้จังหวะโดยใช้กระบอกไม้ไผ่กระทุ้งดินพิธีกรรมนี้ยังมีให้เห็นอยู่ในปัจจุบันในตำบลน,นาถอนอํอาเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมที่นี่เป็นที่อาศัยของชนเผ่าไทยกวน คำว่ากวนหมายถึงที่ราบระหว่างหุบเขานั่นหมายถึงถิ่นที่อาศัยของชาวกวนบริเวณริมน้ำเซบังไฟในประเทศลาวและได้อพยพข้ามฝั่งโขงมาตั้งถิ่นฐานอยู่ในอำเภอนาทอนบริเวณริมผู้ยบางพวกของจังหวัดนครพนมชาวไทยกวนเป็นคนขยันพอเสร็จหน้านาผู้หญิงจะทอผ้าและผู้ชายจะตีเหล็กแต่ยังยึดมั่นในจารีตประเพณีที่2ซึ่งหมายถึงประเพณี12เดือน อาทิเดือนอ้ายบุญข้าวกรรมเดือนยี่บุญคูล,ลานเดือนสามบุญข้าวจีและเดือน12บ,บุญกระถินเป็นต้นไทยลาวหรือชาวอีสานเป็นกลุ่มชนที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในเขตลุ่มแม่น้ำขงคำว่าอีสานเป็นภาษาบาลีแปลว่าที่ตะวันออกเฉียงเหนือชาวอีสานยึดมั่นในจารีตประเพณีดำเนินชีวิตตามฮีสิบนับถือพุทธและผี โดยเฉพาะผีบรรพบุรุษนั้นมีอิทธิพลต่อสังคมชาวอีสานมากในจังหวัดนครพนมกลุ่มไทยลาวถือว่ามีจำนวนมากที่สุดกระจัดกระจายอยู่ทั่วไปยึดอาชีพเกษตรกรรมและหัตถกรรมที่สืบทอดมาจากภูมิปัญญาของบรรพบุรุษโดยเฉพาะการทอผ้านับเป็นงานฝีมือที่มีไว้ใช้ในพิธีกรรมเทศกาลหรือมอบให้ผู้มาเยือนเสมอ ตามตำนานของชาวผู้ไทยในเรนูนครกล่าวไว้เป็นพงศาวดารล้านช้างว่าชนเผ่าผู้ไทยอพยพมาจากเมืองน้ำน้อยอ้อยหนูหรือเมืองแทนด้วยเกิดทุกขภัยและมีความขัดแย้งกับเจ้าเมืองแทนจึงอพยพเข้าสู่เมืองวังในประเทศลาวแต่กลับถูกชาวขาและจีนห่อรุกรานจึงข้ามฝั่งโขงมาขึ้นที่นครพนมมาสร้างเมืองใหม่และให้ชื่อว่าเมืองเว มีเท้าสายเป็นเจ้าเมืององค์แรกกระทั่งราชการที่สโปรดกล้าวโปรดกระมอมแต่งตั้งให้เท้าสายเป็นพระแก้วโกโมลพร้อมยกเมืองเวขึ้นเป็นเมืองเรนูนครขึ้นตรงต่อเมืองนครพนมปัจจุบันนอกจากจะพบชาวผู้ไทยในเรนูนครแล้วเราจะพบได้ในอำเภอนาแกอำเภอท่าพนมและอำเภอปลาปากอีกด้วย เป็นชาวไทยกลุ่มหนึ่งที่อพยพมาจากเมืองแสกหรือเมืองฮาวีรองทางตอนเหนือของเวียดนามอพยพข้ามลำน้ำโขงเข้าสู่จังหวัดนครพนมพระสุนทรราชวงศ์สาเจ้ามือนครพนมในสมัยนั้นได้ให้ไทยแสกกลุ่มนี้ตั้งบ้านเรือนอยู่ที่บ้านโคกยาวภายหลังได้ย้ายมาอยู่ที่บ้านป่าหายโศกและพระสุนทรราชวงศ์สาแต่งตั้งให้เป็นกองอาธมาต์ลาตระเวนชายแดน ต่อมาพระบาทสมเด็จพระนั่งกล้าเจ้าอยู่หัวทรงรักกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมยกพื้นที่ชุมชนแสกขึ้นเป็นเมืองอาธมาศภายหลังเมืองอาธมาศเปลี่ยนชื่อเป็นอาสามารถหรืออาสามารถในปัจจุบัน กะเลิงเป็นชนกลุ่มน้อยที่อพยพข้ามลำน้ำโขงมาสู่นครพนมเมื่อคราวเกิดกบฏห่อในพุทธศักราช2416ครั้งนั้นถือเป็นครั้งใหญ่ที่สุดในการอพยพกะเลิงน่าจะมาจากคำว่าขาเลิงอยู่ในตระกูลมอญเขมรขาผู้ชายกะเลิงในสมัยก่อนนิยมสักที่ใบหน้าและส่วนอื่นของร่างกายสำหรับการดำเนินชีวิตชาวกะเลงยึดที่12ของ14เป็นหลัก และยังมีคติความเชื่อในเรื่องพูดผีอย่างผีมเหศสักผีบ้านผีเรือนวิญญาณบรรพบุรุษผีตาแหกและผีภูผีป่าโดยเฉพาะดอนปู่ตาถือเป็นป่าที่มีความสำคัญต่อชุมชนเป็นป่าศักดิ์สิทธิ์ที่ไทยกระเลิงจะต้องปกป้องดูแลรักษา ไทยขาเป็นชนเผ่าดั้งเดิมในแถบลุ่มน้ำโขงสืบเชื้อาสายมาจากขอมโบราณภาษาที่ใช้อยู่จึงอยู่ในตระกูลออสโตรอเอเชียติกและมาเรียกพวกตนเองว่าพวกบรูพวกบรูหรือไทยขานี้ส่วนหนึ่งตั้งหลักปักฐานอยู่ในแขวงสุวรรณเขตสารวันและอัตตปือของสาธรารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและอพย,ยพเข้าสู่ประเทศไทยในสมัยรัชกาลที่สาม คำว่าขาหลายคนสันนิษฐานว่าน่าจะเพี้ยนมาจากคําว่าข้าทาสอันเนื่องมาจากในรัชสมัยรัชกาลที่หได้มีการเกณฑ์ชาวบูเข้ามาเป็นข้าทาสจานวนมากคนในสมัยนั้นจึงเรียกชาวบูนี้ว่าขา่าหรือเรียกตามสำเนียงอีสานว่าขาติดปากมาจนถึงปัจจุบันไทยย้อเป็นชนเผ่าที่อพยพมาจากเมืองหงสาประเทศลาว เข้ามาตั้งถิ่นฐานในจังหวัดนครพนมตรงปากแม่น้ำสงครามที่เมืองชัยบุรีซึ่งปัจจุบันคือตำบลชัยบุรีในอำเภอท่าอุเทนชนเผ่าย้อถือเป็นชนเผ่าที่มีอัตลักษณ์ที่โดดเด่นในการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะเป็นการทอผ้าที่ผู้สาวทุกคนจะต้องทอเป็นเพื่อเก็บไว้ใช้ในพิธีกรรมต่างๆรวมไปถึงนำไปใช้ในพิธีแต่งงานเพื่อแสดงความพร้อมในการออกเรือน ชาวยอ้อจะนับถือผีและพุทธในเวลาเดียวกันผู้ชายชาวยอ้อจะสวมเสื้อคอพวงมาลัยนุ่งจงกระเบนผู้หญิงสวมเสื้อแขนกระบอกผ่าสบายนุ่งสิ้นกล้าวผมมวยชาวยอ้อส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในอำเภอท่าอุเทนสีสงครามและนาว่า